ถ่ายโอ้
เริ่มไหม้อะนะ
หุบปาก
โอ้ยบักเขือโอ้ยพอดี
แซ่บด้วยเป็ด
แต่อี มันแซ่บครับ
ขนาดก็ขึ้นยังไม่รู้ว่า
มันปรับตัวตัวพอเดี๋ยวนี้ฮะมันปรับตัวมันแล้ว มันบ่เป็นวันแล้วมันเป็นไปแล้วเนี่ยแม่ยังบ่ขึ้นแล้ว มันปรับตัวมันเลยเหรอ ไปไหนเอียวอีฟเอาอีฟ
ว่า มาถ่ายกูเลย
เออ
<laughs> ถ่ายออกไป
ถ่ายโรดเจ้ากินไป
สบายครับเจ้า
เนี่ยจะไปสนใจ
พอกินเป็นตาแซ่บ <laughs>
เรื่องก็บังเอิญว่ายังมาถ่ายนะ หลายคน
อืม
โอ้หอมไว้น้ำพนเนาะ
ไปไหนครับบ่
โอ้ขักเลย
เออครับบ่แล้วกันล่ะไปไหนครับบ่ยังเตรียมบ่อยู่นี่ ไอ้นี้เต็มที่สด แล้วโพนมันเงียบเงียบ เออครับบ่น่ะเพี้ยน่ะคักเนี่ย น้ำเพี้ยคักเนี่ยเราใส่ให้ สดสดไอ้
นี่ยังเหนือมันห่อนนะ
เต็มกระติมไปเลย
เออ
นี่จะมันห่อนเลย
ไปจะใช้ที่มึง
ถ่ายลง YouTube นี่นะ <laughs> โอ้กินเป็นตาแซ่บ
เอื้อ เออแล้วหวานเจ้าบ่
เออเขาซื้อมาแม่งเลย
โอ้
เขาซื้อมาแก่เสลียคอเนาะ
กินแล้วเสลดหายมันวะ
งาน ก็กินหมกเดียวได้ล่ะ
เออไอ้เอาฝานมาดิ
เป็นยังมัน เอาไปไว้ใต้ข้างยับมาเลย โอ้ยใหญ่ตัวเดียวไม่ใช่เลย สดหรือย่อยใช่หรอวะเนี่ย
แซ่บ
เฮ้ยโอ้
<laughs>
ขนาดนี้มันขึ้นอิทธิฤทธิ์ยังออกอยู่เลย ครับครับครับเอากินกิน เหนือพี่ยุ้ยเอ้ยอีสาน อีสานกินแซ่บกินอยู่เลย นะว่ากินพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยว่าย่านบ่ เฮ้
บ่ย่านดอก
อย่าบอกกันน่าเยอะหรอก
เฮ้
พี่กินได้แต่ว่าพี่ไม่กิน
โอ้
อ่ะกินเลย คนมักเนาะก็คนไม่มัก
มาอยู่บ้านเขาจะกินเนื้อข้วยเลย กับตัวแมม
อ่า
เนื้อควายกับเนื้องัวเนื้อไหนอร่อยกันพอ
ครับ พอๆกัน
เหรอ
เนื้อข้วยตัวมันแซ่บแซ่บ กินน้ำพน
ก็ควายมันอ้วนฝ่างัวเนาะพ่องัวเลี้ยงยากฝ่าไหมมันเลยผอมไหม หนูเห็นเขาเลี้ยงนะขนาดเขาให้หญ้ามันกินทุกวันมันยังผอม
กินแต่เนื้อข้วย
กล้าบ่อายน้ำเพียล้วนๆแล้วเจ้าสด เพียสุดยอดเลยเนี่ย โย่น้ำโพนก็ได้ปั้นเอาสองถุงพุ่นปั้นเองเนาะ
เขาบอกเดี๋ยวเอาบ่
เอาอยู่ เอาใส่พูด ก็เป็นคนบ้านลงไปเก่า เอาพันก็ไปเอาพันก็เอาถุงหนึ่งไปจ้อยก็เอาถุงหนึ่งเฮ็ดนำกัน
พ่อใหญ่ใจก็ไปด้วยปะ
เออเอาพันก็ไปเอาพันก็เอาถุงหนึ่งไปปั้นเลยเพิ่น
ใจคนดีนี่บ่
เออเจอคนดีเท่านั้นไปนำกัน
เอา16ขวบว่ะ
เรื่อง
ดีกว่าย้อนขายตัว ย้อนขายเจ็ดพันหา ตอนก็ว่าจะเอามือเนาะ
ว่ามันถือแล้วพอเดี๋ยวถ้าอ่านออกมั้ย
เขาชอบพูดอย่างนี้แล้วแต่ขาย
พ่อค้าเขาอ่านออกมั้ยว่ามันถือแล้ว
ขายดีกว่า
มันแซ่บ ของหากินยากเนาะ
อ๋อ8 นาทีได้อยู่ฮะ
8 นาทีเหรอ เพิ่งจะได้
เอามาอีกไหมโอ้เอาเดี๋ยวเอามา นี่
อืม
หอมดีเลยน้ำพล
โอ้ เจ็บบ่อย
มีสมุนไพรใส่บ่เฮ้ย
เดี๋ยวมันให้เลย
โอ้ย
ว่า
เนี่ยบอกละเอียดแท้
เพื่อนนะ
<laughs>
ต้มหมูนี่แม่งกูสร้างเด้อ เหม็นซ้ำ บ่อยากซ้ำ ฉันเอาเปลือกอีหยังใส่เครื่องเทศกัน
โอ้อันนั้น อันเครื่องพะโล้อะ บ่มันเครื่องพะโล้อันนี้ อันนี้ว่าสมุนไพร
มันต้องทำเครื่องเองอย่าไปใส่เครื่องพะโล้น่ะ
มันเป็นเครื่องแบบนั้นหน่อยโอ้ยเว้ย
เครื่องพะโล้มันมีกลิ่นเครื่องเทศไง
เดี๋ยวว่าละเอียดขั้นเลยใบซ่านะ ห้าผัวมึงเลย ไปเดียวเท่านั้นนะนำลง
โอ้ยโอ้โหเลยล่ะ
อีย่าง
น้ำ
ยันบ่ย่างมันน้ำเลยเนี่ย
โอ้ย เสียภาพไปแล้วเลยแหละ
หม้อนี้จะพอไหมถ้ามันใส่ <laughs>
ตาก็ยิ้มหวานๆเลยล่ะมัน
มันกินแล้วมัน
500 นั่นมันหาโอ้ยสมัยอีพอมันเท่าไหร่นี่พอเนี่ย12 บาท 50บ่มันเท่าไหร่
เออ เดี๋ยว
ถูกไหม
เออ ใช่ยังบ่เอาอยู่ไม้สุดทนดิ
5 บาท 10 บาทจะเต็มปี๊บ
โอ
บาด้
10 บาทได้เต็มปี๊บหนึ่ง
ให้เราสิกินบาทคนสมัยนั้นเขาบ่นิยมสัก
โอ้โหมันหลายบ่
อืมเขาไม่กินกัน
บ่ค่อยเต็มข้อบ่บ่
เขาบ่กิน
โอ้ย
ลูกไปวัดก็ล่ากลับมาก็มาสอนลูก
เขาไปเรียนเขาเรียน
เนื้องัวเนื้อควายมันสัตว์มีคุณ
โอ้สอน
อืม
กิน
สั้นๆว่าลูกหลานก็เชื่อ เอาทุกมื้อนี้ลูกหลานก็สอนพ่อแม่กันนะกดโทรศัพท์
เพื่อ สัตว์มีคุณอย่ากินเด้อลูกเอ้ยมันสิบาป
เฮ้ย
ว่าสมัยสมัยนี่มัน
กำกันรถเทคโนโลยี เอากิน ได้ได้ได้
เขาเศร้าเอาเห็นงานแล้ว
คนไหน
เออเขาเรียกเลี้ยวไปขาย
เขาเลยเอาเป็นเนื้อ
คนไหนมากก็กินคนไหนไม่มากก็ไม่ต้องกินเขาไม่ได้บังคับเนาะ เป็นธรรมดาที่ไหนเขาก็กินเหมือนกัน
ซื้อมากกับบ่มีผู้กินน้ำ
ยิ่ งทางเมืองนอกเมืองนาเขายิ่งกิน
พอละ
ซื้อมา 5 บาทกับมาแบ่ง
ดีเนาะ
8 ยัง
คนละ 10 สลึง
พอแล้วนะ
10 สลึงก็